สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับ fOon Ta Lop Channel แล้วครับผม กับ คลิปแรกของทุเรียน หมอนทองปี 66 นะครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ลพบุรีค่ะ นี่วันนี้เจอหมอนทอง120เรามาดูกันเร็ว
นี่ครับ น้องกำลังตอนนี้กำลังเลือกเนื้อกำลังกินนะฮะ
เออ
ตลาดโต้รุ่งลพบุรีเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่ครับ
โอเค
เดี๋ยวเช็คเนื้อกันก่อน
เช็คเนื้อ
ลองดูดิเอาเนื้อไหน อันนี้คือนิ่มนิ่มกำลังกิน
เออเอาเนี้ยแหละ
เอาอันนี้แหละ กำลังกิน
แกะแล้วทนไม่ไหวแล้ว
นี่ครับ
2 โล 1ค่ะ
2 โล 1นะ2 โล 1เป็นเงินเท่าไหร่
120
โลละ120นะครับ
เอา250ค่ะ
250 บาทนะจ๊ะนี่ เดินผ่านมาเมื่อกี้เราไปกินก๋วยเตี๋ยว ใกล้ๆวงเวียนสระแก้วนะครับนี่ฮะ
เลยกินในรถ
นี่ครับอันนี้เป็น รถเล่ทุเรียนนะจอดอยู่ต้นซอยเลย
อ๋อไม่เป็นไรไม่ซีเรียสเดี๋ยวก็หมด
ใช่
นี่ครับ
เดี๋ยวก็หมดแป๊บเดียว
มีชื่อร้านไหมจ๊ะ
มีหน้าร้านอยู่ครับ
อ๋อหน้าร้านอยู่ที่ไหนคะ
หน้าร้านอยู่เอราวัณค่ะ
อ๋ออยู่เอราวัณ
เยื้องๆกับวัดสามะเกลือข้างขนมจีนแม่กำไรค่ะ
ขนมจีนแม่กำไรนะตามพิกัดเลยมีเบอร์โทรไหมครับ
เบอร์โทร 0936043116 ค่ะ
นะขอชิมอันเล็กๆสักอันหนึ่ง
แต่ตอนกลางคืนจะมาขายที่นี่
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อืม
เดี๋ยวเราดู
อ้าวโอ้สีสวย อันนี้เล็กแล้วเหรอ มีเล็กกว่านี้แม่
ไม่มีแล้วครับนี่เล็กสุดแล้วครับ
<laughs>
เหมือนเดิมต้องเทสก่อน
โอ้ยกัดเลยนะ อืม
เป็นไงบ้าง
กรอบนอกนุ่มในเลยอันนี้ อร่อยมากหอม
หวานมันแบบหอมทอนนะ
หวานอืม ฉันกินเลยอีกแล้ว
เป็นปีนี้ก็เพิ่งจะคลิปแรกของทุเรียนนะครับนี่ยังไงฝากมาอุดหนุนกันด้วยนะครับ โลละ120นะช่วงนี้ จะมีขยับราคาอีกไหมครับ
มีครับ
อาจจะลง
ก็
อาจจะลงอาจจะ
อืมอาจจะลงเหรอ
อาจจะลงเหรอโอ้โหนี่ข้างหลังนี่
อ๋ออร่อยนะ
เห็นว่าวงเวียนสระแก้วนะครับนี่ฮะ
อ๋อ
พิกัดนี้มาไม่ยากถ้ามาไม่ถูกยังไงก็โทรมาถามกันก็ได้นะครับ นี่นะครับ วันนี้เอามากี่โลครับเนี่ย
ประมาณ200กว่าโล
โอ้200โลเหลือแค่นี้แล้วโอ้
ใช่ครับ
อร่อยนะอร่อย
โหขายดีขายดีนะ
ไม่
ค่ะ
นี่ครับนี่นะ
ขายถูกด้วยค่ะ
ขายถูกด้วยโลละ 120
เอากำไรไม่เยอะ
นี่ครับหอมหวานผ่านกล้องเลยนี่เดี๋ยวให้ดูอีกทีนึงอยู่ริมถนนเลยนะครับนี่ นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อนนะจ๊ะ
จ่ายตังค์ก่อนนะจ๊ะขอบคุณนะคะยังไม่เอาตังค์เลยดิ
ยังไม่ได้จ่ายตังค์ครับ นี่ครับ ขออีกทีครับมีชื่อร้านไหมขออีกที
พี่มาร์ค
ฮะ
ร้านทุเรียนพี่มาร์คค่ะ
ร้านทุเรียน
อ๋อนี่เจ้าของ
พี่
พี่
ร้านเหรอเนี่ย
มาร์ค
ครับ
มาร์กเหรอ
ครับ
พี่มาร์กนะพี่มาร์ก
ครับ
พี่มาร์ค
เงี้ย
พี่มา
โอเคพี่มาร์กนะครับฝากไว้ด้วยครับ
ครับ
แต่จุดนี้เป็นรถเล่ทุเรียนนะนี่ อยู่ตรงหน้าทางเข้าตลาดโต้รุ่งเลย วงเวียนสระแก้วนะครับลพบุรีจ้า สำหรับวันนี้
ครับดูก่อน
fOon Ta Lop Channel ขอลาไปก่อนครับบ๊ายบาย